อ่ะ บัดนี้ สิพาหมอลำชินกร ไปถามเมืองบาดาลว่าเวียงจันทน์สิหุงเฮียงเลียงเหลี่ยมได้ซ้ำใด หรือสิหุงได้ซ้ำสร้างพับหู งูแลบลิ้นเขียดอีโมเต้นเป็นใดบอละคำ มาลามาสิพาไปเบิงไก่เก่าหัวงัวเก่าหางหนทางพ่อจองปองไปเบิงข้องเจ็ดจุ่มแมงมุมเจ็ดไข่ปลาปะ
มันมีอยู่บ่ล่ะแม่
เอาเพิ่นว่าจังสั้นอืม
ที่โอ้ยอยากเห็นเด้เนาะ
เอาล่ะนี่ฮะนี่ ห้าไดเนาะบานนี่ เอาหานี่พร้อมว่าแล้วว่าแล้วสิไปเที่ยวบาดาลไปสารนาโคนาคเนาเมืองไตละสิไปถึงไทยถึงไทยสุดท้อเมืองพอว่าอังนันนาละสิหูข้าวขอมข้าวขอพระองค์เจ้าสู่แนวพร้อมว่าแล้วอมอ่านคาถาพร้อมว่าแล้วอมอ่านคาถาของพญานาคาโนนาคาเจ้าเลยว่อนเว้าคาถาขึ้นว่าอิรุณปาขาสนำนำมาสัพพยานำมาปัญหานำมาเห็นแต่แผ่นดินยาแตกวันทันทีเกิดเป็นท่อลานี่หนทางย่างเขาเลยไปถึงเท่าถึงเท่าสุดโทเมืองลมว่าอังนานาและละภูมิภาคเพื่อนพาเพื่อขนำไปสู่แนวเมืองบาดากระจังวะโนนั่นแล้วนั่นแหละหองามยิงเอาสจัดละของสำคัญนะมีครบบอกจาเบิดแจงมีกองบักแข้งเหลาบาดเป็นกองเป็นตุ่มมองฮะลูกคองลาวีของอย่างนี้แต่เขาเวียงใสย่อถิ่มลงหูมอหนดูเสียคนเสียงเมียงนักมาทำหลายเรื่องสืบดูมั่งคนว่าบ่ได้ไปโดนเวียงจันทน์มันห่างเขาว่าแจวมาสั่งโซเวียตเขามาเขาว่าซุ่มคิวบามันจริงเหลือบ่สาวนวลนั่งแล้วก็เลยเว้าต่อเว้าต่อต่อเป็นคอไขว่าบ่จริงแนวใดคอไขเขาอ้างเขาว่าเวียงจันห่างมีแต่ปลาบางเงาเลี้ยวนี่เห็นแต่เงาบ่มีใสมีซองมีซองตังแต่เวียงอัดปองปิดนาคหน้าค่าเวียงจันเบิดซาตาเสียองค์พระแก้วเสียของดีไปแล้วบ้านแตกเมืองเพศาสนากาเซมิดเสียงกองเสียงคอง โอ้ บัดประเทศไทยคือบ่ไรเบิ่งเนี่ยคือมาพูดบ่ไรถ้าประเทศเวียงจันทน์แต่ผู้ใดล่ำขึ้นก็ได้
ตะกี้เขาอยู่นี่เด้ตะกี้อยู่นำ
เออโอ้เฮาแต่กี้เฮาเฮาเป็นเวียงจันทน์เด้แต่กี้แม่นบ่
แม่น ภาคอีสานทั้งหมดตะกี้ขึ้นกับเวียงจันทน์
โอ้ว่าจังซั่นเพิ่นจังได้สร้างแต่งมาแม่นบ่ มีฉะนั้น
แต่ตอนบ่ตอนบ่ทันได้เป็นประเทศ
โอ
ตะกี้เป็นอาณาจักร
้ โอ้นั่นนั่นนี่ล่ะเพิ่นว่าน้ำใหญ่ในมือตู้น้ำน้อยในมือแหลมเพิ่นว่าค่ะนี่คือว่าแลกเปลี่ยนความรู้แต่กี้เอาเวียงจันทน์ถึงโคราชเพิ่นได้แม่นบ่ค่ะ มีฉะนั้นภาคอีสานของเฮาค่ะภาคอีสานทั้งหมดเพิ่นจังได้เว้าเป็นประวัติมาให้หมอลำลำไต้กระบองตื้มเดียนไงเพราะสั้นเพิ่นว่า
ภาคอีสาน ภาคอีสานทั้งหมด
ต่อมาเพิ่นท้ายมาเดี๋ยวนี้พ่วมสิถือความเพิ่น เดี๋ยวในพญานาคเปิดปองหน้าค่า
โอ
อื้ม องค์พญาสุโธสิยกเสียนขึ้นอาน้ำไพ่สงครามกสิสิ้นดินเล่าเจ้าทุกแห่ง หูจักบอ พญาสุโธยกเสียนขึ้นเหนือน้ำ
โอ้
คือสะพานไทยลาวนี่เพิ่นตีปัญหาออกมาแล้วอืมพญานาคเปิดปองหน้าค่าองค์พญาสุโธสิยกเสียนขึ้นอาน้ำไพ่สงครามกสิสิ้นดินเล่าเจ้าทุกแห่งของมาแข่งสิลัน ตุ่มสิหัวยุ่มว่าใส่กัน เดี๋ยวนี้พญานาค พญานาคเพิ่นเพิ่นเลยว่าพญานาคเปิดปองหน้าค่าก็คือสะพานแมนยกเสียน
ยกเสียนแล้วบ่
เปิดปองหน้าค่าองค์พญาสุโธสิยกเสียนขึ้นอานามไปสงครามก็สิ้นดินเล่าเจ้าทุกแห่งของบักแข่งสิลันตุ่มสิหัวยุ่มว่าใส่กัน ออกจากหันเมืองเวียงจันทน์กสิอุ่นนั้นปีจอต่อกุนปีเต้าสันพนาง ขันวางไว้ ให้เจือขันวางไว้ ให้เจือว่าเด้อยาย ว่านาง
บัดนี้เวียงจันทน์สิบ่เศร้าแล้วแม่นบ่
บ่
โอ้
เจริญรุ่งเรืองเออเบิดเลยเด้
อืม
เว้นสีโคตรกสินดินบ้านสิอยู่เย็นอืม
คำสาปสิสิ้นบัดเนี่ย
แม่นสิ้นแล้ว เว้นสีโคตรกสิสิ้นดินบ้านสิอยู่เย็นสิได้เป็นเมืองแก้วเมืองทองคือว่ามันสิโปบลาบักแตงสร้างน้อยไปกลายไปหันเมืองเวียงจันทน์กสิอุ่นนั่นปีจอต่อกุลปีเต้าสันเปิ้นไว้ เมืองไทยอยู่ให้เจียวว่าเด้อคำ ว่านาง
บัดนี้เมืองไทยบ่สิบ่สิยุ่งบัดเนี่ย
เมียน ยุงเมืองไทยยุงเวียงจันทน์เพิ่นก็อ่าเพิ่นยังว่าเวียงจันทน์นี่เพิ่นว่ามันสิโปบลาบักแตงสร้างน้อยไป คอยเบิ่งไปเอ้าสิต้นต้นบักลาบัดนี้ เอาล่ะนี่ล่ะกันพร้อมว่าแล้วพร้อมว่าแล้วที่เจ้าเติ้นเดินดงชมพงไฟสนท้องทิววิวไม่ในดวงดาวไม่หนาวกะละการกองการกองการกองมีกลางของกะละแม่นโอดเอาหอมเมาเฮือนนมเด็ดแล้วกลมสมกินเกสรสะอ่อนมันหอมกอมกันขัดเข้าวิทดวงเป้ากาเรามอนมีมีมอนหมูมีเอมหมูมีละหมามุยมันมงเมามอนมงละมวยมองมองมังสยายคุ้มเคียเกียกันพันซ้อนละซ้อนกันขึ้นละพันกันเป็นอุ้มเป็นอุ้มเป็นอุ้มซุ่ม อุ้มซุ่มละซุ่มไม่อยู่ดงเครือคดคดกะละแม่นะคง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 ละคงคงตรงเต็งเครืองงงนี่ละแม่ละแง่งแง่งอ่อนปลายงอแงงซับกันแน่นปนกันยำยางมีนั่นนะห้าอ้อยซุ่มอ้อยสร้างติ่นตั้งข้างลำเครือจำบำเครือกำหางหนูเครือผู้มาพันละปันลงทั้งปืนซิ่งกันขึ้นละพันกันเป็นอุ้มเป็นอุ้มเป็นอุ้มเครือบักตุ่มเด้อละแม่นอ่อนตอนอ่อนตอนละไปหนาแห้งละไอเครือใต้ใส่เครือก้อยเครือก้อยละเป็นย้อยยุ่มยุ ยุ่มยุ ยุ่มยุ ยุ่มยุนี่แม่นเครือหมาบ่เครือใส่ตันนะเด้อแม่นเป็นขอก็เครือน้ำแหงน้ำแหงเครือท่าแดงเด้อละแม่นแห้งทืนแห้งทืนละเครือหน่วยก้อยหลังเดินบ่ยังกายหมูซุ่มเครือจุ่มเจือจุ่มจังจอจีจุ่มจีจีจุ่มจ้อจ้อแจจับจีกระจิบจีจูจ่าเจยจอแจง่อยงาแต่กะแต่แต่ต้นเต็นละกะแต่เห็นคนตั้งตาได้เต้นต้นเรื่องใต้ทรงใบต้องแต่ก็แก่แก่เขาแก่เขาพอดแต่กูโตนกแขกโตเห็นอะตอบินตอมเที่ยวบินตอมมาต่อตีวันตอมซ่อมไปเรื่อยเฟื่อยหนาปลาใหญ่มีมอนหมูใหม่หมูใหม่เป็นทันที่ทันไม่หมูนั่นมีคอข้างยังยอมียอยุงยางยุงยางละดูโดนดอนดูขันเดินเดียวใดคนเดียวโดดเดียวขนุดุงดนดุงดนละเดียวใดเที่ยวไพ่ง่อยงาไม่ปลายไม่สาขากาว่าว่าละว่าเว้ยวิเว้ยเว้ยเว้ยเว้ากาว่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 างเวงเวว่า